ฮัลโหลสวัสดีครับพบกับรายการ Charming นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Bee Swarm นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกลายพันธุ์ผึ้งเพื่อให้มันมีคุณสมบัตินะครับ ก็วิธีการดูผึ้งกลายพันธุ์ก็จะมีเลขสีนะครับ หมายถึงไอ้ไอ้แต่มันกำลังตีเนี่ยมันยังไม่กลายพันธุ์นะ มันแค่กำลังจะกลายพันธุ์นะโอเคตึงโอเค มาเริ่มกันเลยต้องผมจะบอกสีแต่ละสีก่อนนะว่ามันช่วยในการทำอะไรมั่งอันดับแรกสีม่วง เพิ่ม ability เลยคืออันเนี้ยหายากมากมากๆนะครับ คือยากจริงๆ จะเห็นว่าผึ้งทั้งรังผมยังไม่มีม่วงเลยนอกจากตัวนะคิดว่าโชคดีนะแบบถ้าไปได้มิเชียก็จะแบบโกงนะฮะแบบปุ๊บพับปุ๊บพับเลยนะฮะตัวบอทแป๊บเดียวนะครับ โอเค อย่าอวดเลยแล้วกันอ่ะเข้าเรื่องนะอย่าอีกกันนะฮะก็ไม่ใช่หนังเรื่องผีที่อีกที่มันลากเด็กไปกินหรืออย่างใดที่มันถือออกนอกเรื่องละข้ามข้ามข้ามตลกไปเรื่อยนะครับผมโอเคโอเค เข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องโอ้โหไปไกลเลยโอเคม่วงผ่านไปแล้วเนาะอ่า ability เลยคืออย่างเช่นอ่ะ ผมได้นินจาเนี่ยมันจะ drop token นินจามันจะ drop เร็วขึ้นนะ ability เลยคือการ drop token เนี่ยที่มันช่วยเราเนี่ย drop เร็วยิ่งขึ้นนะอย่างกับ The Flash นะถ้ายิ่งเปิดกันเยอะผมได้แค่หนึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะโอเค ต่อไปเตะแดงโจมตีก็ถือว่าได้ยากเหมือนกันก็อย่าเปิดเป็นกับบวกบวกแบบมีเปอร์เซ็นต์กับไม่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมค่อยมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันโอเค Attack คือการโจมตีนะครับโอเคเตะแดงการโจมตีนะสีเขียวคือการเก็บคือผึ้งเก็บนะผึ้งเก็บเนี่ยเก็บดอกไม้นะจะเก็บได้มากยิ่งขึ้น ไม่รวมถึงตัวเราคือตัวเรามันอยู่ที่ pollen แบบเนี่ยนะคุณสมบัติดูในนี้ได้นะไม่รวมไม่รวมที่ผึ้งนะแล้วก็อันสุดท้าย convert amount นะฮะคือการที่ทำให้ผึ้งอ่ะเอาดอกไม้ในกระเป๋าเราอ่ะไปแปลงน้ำผึ้งได้มากยิ่งขึ้นหมายถึงคือหยิบดอกไม้ในกระเป๋าได้มากยิ่งขึ้นประจำหยิบห้าร้อยไปแปลก็เป็นห้าร้อยถ้าอันนี้จะหยิบดอกถ้ามีอ่ะเป็นหกร้อยเป็นหกร้อยนะครับโอเคซึ่ง ผมจะบอกว่าไปเป็นกับบวกอันไหนดีกว่าต้องต้องคำสูตรกับธรรมการก่อนเนาะสมมติขึ้นเรา damage ยี่สิบแล้วเปอร์เซ็นต์มันยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ damage นะหมายถึงอย่างอื่นด้วยเช่นการเก็บ ability rate พวกอะไรพวกนี้ ability rate คงไม่เกินห้านะฮะงะงะไม่งั้นมันจะโกงนะสมมติผมจะเอาเอาเรื่อง damage ก่อนเนาะวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์จะได้คิดตามกันได้สมมติว่า เนี่ยผมตุ่มสีแดงได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ขึ้นยี่สิบ นะเอามาคูณกันจะเท่ากับ ตีร้อยเอามาหารหนึ่งร้อย อ่าในการเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือเอาเปอร์เซ็นต์ของที่เราได้เช่น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เอาสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอามาคูณกับ damage ที่ผึ้ง damage ผึ้งตัวนี้คือเอ่อยี่สิบสี่นะฮะก็เอามาคูณเนี่ยผมเอาเลขง่ายๆมาคูณเนี่ย แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยตลอดนะหารหนึ่งร้อยตลอดจะเท่ากับเท่ากับตีนะฮะเอามาเอามาบวกกับ damage ที่เรานี่นะที่เราแบบ ดูผึ้งผมสมมติเมื่อกี้คือยี่สิบเป็น บวกตีเนาะก็จะเท่ากับยี่สิบสี่นะ damage ผึ้งเราก็ยี่สิบสี่กับ damage บวกสองทีเพอก็จะเท่ากับ damage ยี่สิบสองประมาณนี้เนาะโอเควิธีการหาเปอร์เซ็นต์นะหวังว่าจะน่าจะมีประโยชน์โอเคอันต่อไปวิธีการให้ผึ้งกลายพันธุ์เนี่ย ให้เป็นสีมันน่ารักน่ารักนะฮะดีแล้วที่ไม่มีสีชมพู ฟ้าใจอุ้ยสายลุงน่าจะหนักเนาะโอเคโดยการยัดนีออนเบอรี่ก่อนนะฮะอย่ายัดอันนี้คือมันมันก็มีโอกาสติดแต่ติดยากมากเราต้องยัดอันนี้ก่อนให้มันแบบ กลายพันธุ์นะแบบปิ้งแบบเนี้ยนะ อ่าพอยัดเสร็จเนี่ย เราสามารถ ยัดอยู่ สองประเภทนะฮะคือที่จริงต้องตามเนาะ ผมจะเอาแบบผึ้งอีเวนต์ก่อนผึ้งอีเวนต์สามารถยัด Brighter Berry นะฮะอ่ากับ Moon Charm นะครับคือมันมีโอกาสได้นะครับคือถ้าใครได้มันก็จะเด้งขึ้นมาแบบได้ขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้คุณสมบัตินี้นี้นี้นะครับโอเคถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้มันก็ไม่ขึ้นอะไรเลยก็โชคร้ายไปนะครับก็โอเค ก็ วิธีการหา Neon Berry ในการตีไก่ Brighter Berry การตีไก่เหมือนกันนะแต่ถ้าผู้เล่นโหดๆก็มาตีนี่ฮะปูนะฮะโอเคยัด Brighter Berry ไปนะฮะว่าได้หรือไม่ได้อ่ะไม่ได้มันก็ไม่ขึ้นนะ มูนขึ้นไหมไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นแล้วก็ยัดของชอบที่มันชอบ โอเคไม่ขึ้นก็ครับไม่ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่ามาบ่นผมว่าเฮ้ยไม่โดนไม่ไม่ไม่คือคือคือก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่ามันไม่ได้ก็ต้องขอโทษเนาะก็ ผมก็มีของแค่นี้มันจะเอาไปค้าของอย่างอื่นหมดแล้วนะต้องยกมือไหว้นะครับโอเค โอเค ถ้าเป็นอีเวนต์ได้แค่พระจันทร์กับ Brighter Berry แต่ถ้าผึ้งแบบไม่ใช่อีเวนต์ก็จะของที่มันชอบเนี่ยฮะถ้ามันชอบบลูเบอร์รี่ก็ยัดบลูเบอร์รี่ได้อะไรพวกนี้เนาะโอเคยัดนีออนเบอร์รี่ไม่ติดนะยัดยัดยัดไปมันแค่ติดมันเพิ่มโอกาสในการได้นะ แค่เพิ่มโอกาสในการได้นะครับโอเคนะ นะครับซึ่งข้อดีของการให้นีออนเบอร์รี่หนึ่งครับคุณจะสามารถอัพเวลขึ้นได้เยอะมากยิ่งขึ้นว้าว อ่าเดี๋ยวผม ลองเลยแล้วกันอย่างเช่น อย่างเช่น เนี่ย อ่า Baby Bee นะฮะ ซึ่งเงินผมไม่พอดิ มีตัวอะไรที่มัน มัน มันผมสามารถเด้งอัพเวลให้มัน กระโดดข้ามขั้นได้มั่ง เพราะว่าผมจะได้ทำการทดลองนะครับ เพราะว่ามันเวลมันเยอะ เอาง่ายๆคือ สมมติว่าเนี่ยเพิ่งมันติดแต่มันกำลังตีอยู่เนี่ย มันจะช่วยในการเพิ่มให้นะ อันนี้เพิ่มแค่สิบใช่อันเนี้ยมีอันเนี้ยอาจจะเพิ่มยี่สิบนะผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มเท่าไหร่นะ มันมันเพิ่มมันเพิ่ม อ่ะเอาง่ายๆคือมันเพิ่ม นะครับ เช่นสมมติ ไอ้ จัดไปสิบสองไปเลิกสิบสามมันใช้ตีตีล้านใช่ไหมพอผมติดน้ำมันอ่ะจะสามล้านเก้าก็ลดมาหนึ่งแต่ก็ถือว่าเยอะมันก็ประหยัดเงินนะ นี่คือข้อดีนะ โอเค ก็ผมบอกเพิ่งกลายพันธุ์เพียงเท่านี้บอกทั้งบอกว่าบวกกับเปอร์เซ็นต์มันดีแตกต่างยังไง มันแล้วแต่โชคนะถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะก็คือเปอร์เซ็นต์ถ้าบวกเยอะก็บวกนะฮะเปอร์เซ็นต์น้อยเลือกบวกดีกว่า โอเคประมาณนั้นนะ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก็ต้องขออภัยที่ทำคลิปลงช้าอย่างไรต่างๆนานานะครับ โอเคครับ ขอขอบคุณที่ติดตามตลอดติดตามกดซับจะคล้ายกดไลค์กดแชร์เพื่ออะไรพวกนี้นะ โอ้โห ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกัน ครับผม บ๊ายบายครับ